สวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ บ่าวเฒ่าพาท่านผู้ชมครับเดินทางนะครับเนาะขับมารับชมแนวทางครับปู่วัดป่าครับพี่น้อง งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 ครับเอาเข้าไปรับชมรับฟังนำกันครับ ว่าปู่นะครับเนาะครับจะเน้นจะเด่นตัวใดครับผม ครับเอาบ่าวเฒ่าบ่าวอะไรครับเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันครับท่านผู้ชมครับ นมัสการครับปู่
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพรทุกคนสุขคนเด้
ครับผม
ค่ะปู่
อ
ครับปู่
เออบัดนี้ปู่ก็บ่มีหยังความฝอกความฝันก็บ่ฝันสู่ละลาย
บ่ฝันบ่ปู่
มันบ่ว่าง
ค่ะ
ครับ
ว่าก็เที่ยวไปเที่ยวมา
ครับปู่
ก็ว่าเลขห้องน้ำเด้
ครับ
บัดนี้ห้องน้ำก็สิเสร็จมื้อนี้ละ
ครับ
ขออนุโมทนาบุญนำผู้ทรงสายบุญมานำเล็กละน้อยผู้ละนิดละ
ครับปู่
หน่อยไปเด้
ครับปู่
อยามโพดไปก็เห็นโพดนั่นก็สาธุมันก็สิได้ร่วมบุญคือกัน
ครับปู่
มันเอาเห็น
ครับปู่
แต่บัดนี้มันเสร็จเรื่องไปได้ดี ก็เพราะสายบุญเฮาบัดนี้
ครับปู่
สิมีสายบุญต่อ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าปู่สิเฮ็ดพรมสีหน้า
อ๋อครับปู่
เพราะว่าเจ้าที่เจ้าทางทางนี้เพิ่นต้องการพรมสีหน้าเพื่อให้พระนี่ คือ ให้ผู้ดูแลเนาะ
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นอยากให้มีพรมสีหน้า เพื่อเป็นหลักฐานของ
ค่ะ
พระสงฆ์องค์ข้าเจ้า หรือ ญาติโยมทั้งหลายนี่ล่ะ ที่ได้มาสักการะบูชาและก็เป็น ที่ตั้งไว้เพื่อบูชาของชาวบ้านชาวเมืองเฮา
ครับปู่
ค่ะ
เพื่อสร้าง
ครับ
เฮาสร้างทุกสิ่งทุกอย่างแล้วว่าเนาะแต่ว่าเพื่อเป็นบุญกุศลนั้นเพิ่นก็เลยให้ แนวทางมาแต่ปู่ก็ได้เขียนไว้ให้แล้วก็เบิ่งเอา
ครับ ครับปู่
อธิษฐานเอาว่าจริงเท็จประการใด มันออกหรือบ่ออกมันเป็นเรื่องของหวย แต่ว่าเงินทองเฮามันหายากแท้
ครับปู่
เฮาก็
เอาปู่
ก็บ่มีคำสิ
ไอ
ค่ะ
เท่านี้ล่ะจ้ะ
แนวทางนี่ได้มาแต่ไสกับปู่
เพิ่นเอาให้ปู่ศรีสุทโธนี่หมายความว่าปู่ศรีเฮานี่ล่ะปู่ครูบาอาจารย์ของปู่นี่ล่ะก็เป็นลูกเป็นหลานเพิ่น
ครับ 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 ครับ
ผู้เพิ่นรักษาแต่น้อยเฒ่าใหญ่แต่กี้ก็เลี้ยงยากๆดอกปู่ก็ได้
ครับผม
เพิ่นก็นี่ล่ะ
อืม
ก็เลยเพิ่นก็เป็น เทพเทวาอีหยังเพิ่นก็ว่าไปดอก
ครับปู่
เฮาก็ว่าบ่เป็นคือเพิ่นเฮาก็ บ่อยาก
เพิ่นมานิมิตให้บ่ปู่หรือจังได
ไปหาเพิ่นเอง
ไปหา
คำชะโนด
อ๋อครับปู่
เป็นญาติพี่น้องกัน
ครับ
คันว่าเขาส่งก็ว่าได้
ครับ อืมปู่ไปคำชะโนดมา
เพิ่นก็เขาท่งเขาหยังก็บ่อยากเอ่ยเพราะว่ามันเป็นสิทธิของข้าเจ้าเฮาไปเอาเพิ่นมานำมา
ครับ อ่ะ ครับปู่
ลงแต่ว่าเอาสิเอาขอตาบารมีเพิ่น
อืม
มาซอยมาเฮ็ดอันนี้ล่ะได้
ครับ
ได้หลายได้น้อยก็เป็นเรื่องของ ศรัทธาเนาะอันนี้ปู่เลยว่าขอแนวทางกันนะ
ครับปู่ ครับ
มาให้ฝากพี่ฝากน้องเฮาพอเข้าพรรษานี่หามันแม่นหามันหมาน
อืม ครับ ครับปู่
ซั่นเด้ให้ฝันปู่บ่ได้ฝันบ่มันบ่ว่างเนาะ
ครับ อืมครับปู่
คันได้ฟังแล้วหรือได้ยินก็ ปู่ดีใจอยู่เด้ว่าสายบุญเฮาก็
ครับ
เว้าออกไปเพิ่นก็ทานนำอยู่
ครับปูเอา
นะโอ้ดีใจแฮง
ให้ปูเขียนให้ครับผมว่าปูได้ตัวใดมาครับปูให้ปูเขียนให้นี่ครับผมตัวใหญ่ๆครับปู
สาธุโมทนาหลายๆ
ครับ
หนึ่ง
ครับ
บัดนี้เพิ่นเขาส่งเพิ่นจังซี่
ครับ
จังซี่เด้
อืม นี่บอกปู โอ
มันสิ้มีอยู่
ครับ
แต่ว่าอันนี้จำคร่าวๆเอาดอกว่า
ครับปู
เพิ่นบ่จังซี่เนาะ
อืม
บัดนี้มัน
ครับ
อันนี้เฮาก็ว่าโอ้ยผู้ขาปึก เขียนให้แน่เพิ่นเลยเขียนให้ทีนี้ก็เขียนลงไปเพิ่น
ครับได้มาจาก คำชะโนดปู
บ้านป่าดง
บ้านป่าดงติปู
ป่า
ค่ะ
ดงน้อย
ครับบ้านป่าดงน้อย ครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ18กับ42ได้มาตะผุนมันบปู ครับอืม
บ่แล้วอยากเฮ็ดอันพรมสีหน้าสิได้บ่น้อซั่นดอกว่าก็เลย
อ๋อ ครับ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่าเออสำเร็จอยู่ดอกลูก
<laughs> ครับ
แต่ว่ามัน
อืม
ก็ค่อยเฮ็ดไปนี่ล่ะว่าซั่นเด้อย่าใจร้อนเพิ่นว่า
ครับ อืมครับปู
ก็เลยว่าคันมีก็เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้เฮาค่อยสร้างนี่นะ
ครับ
ถ้าเก็บหยังแล้วเนาะ ก็ว่าไปแล้ว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ปู่ก็โอ้นี่ล่ะเขาว่า ก็ไปสรรหามาก็คือคิดฮอดเพิ่นน่ะนะ
ครับ
พอเข้าพรรษาแล้วก็เลยไปสักการะบูชาเพิ่นตามปกติ
ครับโอ้อันนี้เพิ่นนั่งนิมิตบ่ปูหรือจังได
เขาทรง
เพิ่นเข้าทรงติปู
เขาทรงปู่ศรีเขาทรง กับพญานาคก็อยู่หน้าเฮานี่แหละ
ครับเพิ่นเข้าทรง
อันนี้เพิ่นไปหนีจาก ก็เลยเพิ่นนำพุ่น
ครับปู
ไปขอเพิ่นมา
อืม
ค่ะโอ้
เพิ่นจังซี่
ครับปู อ่า นี่ครับ18กับ42นะปูเนาะ ครับผมอืม
พิจารณาเบิ่งเอาเฮาก็บ่ว่ามันสิเป็นจังใดก็เรื่องโอ้จักสิว่าเด้เนาะเฮาก็
ครับปู
ค่ะ
โปรโมตหรือคันคุยเกินไปมันก็บ่ดีปานใดเอาอยู่ที่ดวงเฮานี่ล่ะบ่
ครับผม บอฝันนะครับเนาะ
อิงติ่ง
ได้มาตานี่แหละครับปูเพิ่นได้มาตาคำชะโนดครับท่านผู้ชมครับ
จริงเท็จประการใดก็พิจารณาเบิ่งเอาหามันบ่แม่นหรือแม่นๆก็อยู่ที่จิตเฮานี่ล่ะ
อ่าครับปู ครับผม
ค่ะ
เฮามาภาวนาช่วยกันว่าสาธุให้ออกให้แม่
ครับผม
ค่ะ แต่ว่า18นี่ดังดังค่ะปู่
ดังก็ซื้อบ่มีอาจมันออกล่างซื้อบนจังซี่
ครับ อ๋อครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับปูเพิ่นได้มาจากคำชะโนดเนาะครับเนาะครับ18กับ42เนาะปูเนาะครับผมอืม นี่ครับ
แต่ว่าท่านได้บอกโยมอยู่
ครับท่านได้บอกปู
ค่ะ
บอกมาว่า
อืม
บ้าน
ปูมาเมื่อวาน
มา
ครับ
บ้านนี้ว่า
อืม
ไป
ครับ
เพิ่นถวายศาลา
ครับปู
บ้านโพ ก็ดีใจอยู่
ครับ
เด้
กับมีสองคูนะปูเนาะ
ปู
ครับผม
คันมักสามก็เทเอาสามตัวได้แล้วก็บ่รู้เนาะ
อ่าครับ
แล้วแต่ผู้มักเอา
ครับ
ค่ะ
เพิ่นให้มาจังซี่
ตอนไหนมาสองคูเท่านี้นะครับเนาะ ครับ ปูวัดป่าครับปูได้มาจาก บ้านนั่นก็ปู
นั่น ดงป่าดงน้อย
บ้านป่าดงน้อย
เอ้ยป่าเป้าป่าเป้าน้อยป่าเป้าน้อย
ป่าเป้าน้อย
ค่ะ
ป่าเป้าน้อย
ครับ
ปู่ศรี ปู่ศรีแล้วก็ ตัวปู่ศรีชื่อปู่ศรีแต่ว่าเราส่ง
ครับ ครับ
ศรีสุทโธอีหยัง
ปูสีส่งปูสีเพิ่นส่งมาปูแล้วเพิ่นเลยให้มา
ปู่ศรีเพิ่นส่งแล้วก็ปู่ศรีสุทโธเฮานี่ล่ะ
ครับ ครับ
แต่ว่ามีหลายสรรพนาม
ครับปู
ค่ะ
องค์นั้นองค์ดำ อันนี้องค์เขียว
ครับ
องค์เขียวองค์อยู่จังซี่
อืม ครับปู
ลักษณะนี้มา
อันนี้แม่นได้มาจากองค์เขียวแม่นบ่คะเนี่ย
แม่น
โอ้โศกมาแล้วล่ะค่ะ
ครับ
เขียว
ค่ะ
เพิ่นอันเฮ็ดอิหยังก็มีขี้เหล็กไหลล่ะแต่ว่าเพิ่นก็ โอ้ญาติโยมเพิ่นหลายเด้
ครับ อืม
ก็เลยไปขอบารมีเพิ่นมาช่วยนี่ล่ะ
ครับปูเพิ่นก็เลยให้มาสองคู่นี่
ค่ะปู่
เฮาเอาว่ามั่นใจเฮาซื้อให้ได้อันก็สร้าง
ครับ อืม
อันเพิ่นก็อยากได้เฮาก็อยากได้คือกัน
ครับ
ค่ะ
เพื่อดวงเฮามันโฮมกันถ้าแม่นเฮาก็สิได้ ใช้ได้สอยคันมันบ่ออก
ครับปู
ก็ถือว่า
ครับนี่ครับพี่น้องครับปู่วัดป่าเนาะครับพี่น้องครับปู่ได้มาจาก
ถ้าถือถ้าได้หลาย
ครับปูว่า
สิพาไปเที่ยว
ครับ <laughs> นี่ครับปูว่าได้มาจากคำชะโนดครับพี่น้องครับ1842ครับสองคู่เท่านั้นครับท่านผู้ชมพี่น้องครับผม นี่ครับ แคปหน้าจอครับผมครับคลิปนี้ฝากไว้คือเก่าครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับพี่น้องครับเงินไหลน่องท่องไหลเข้าสู่คนครับพอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ